สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราจะมากินหอยแครงนะคะนี่ clam นะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแตงไทยอ่อนแล้วก็มะเขือนะคะนี่ eggplant อ่า this baby Thai melon นะคะ baby Thai melon อันนี้ชะอมนี่ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ชะอมไม่ไม่ไม่ทราบชื่อนะขออภัย ไม่รู้ชื่ออะไร อันนี้เราก็แกะเราเราเราไม่เอาแดงมากนะคะ เราให้พอสุกแต่ก็มีแดงนิดหน่อยแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนี่เราจะใส่แบบน้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งนะ ใส่ไปหมดก็ใส่น้ำปลาร้าขาดรากผักชีนะคะ เราไม่ได้ทำเหมือนน้ำซีฟู้ดแต่ว่า เราจะใส่ปลาร้าเข้าไปอันนี้จะเป็นอันนี้พริกแห้งนะคะ เพราะว่าพริกสดหมดนะคะ เวลาจะกินเราก็ราดไปเลยนะคะ ราดที่ตัวหอยไปเลย น้ำจิ้มนี้ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วยนะคะ น้ำกระเทียมดองทั้งน้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ กระเทียมพริก ก็จะมาราดลงไป จะมีกระเทียมนี่จะใส่เยอะเป็นคนชอบกินกระเทียมนะคะ กระเทียมมีประโยชน์นะคะ Garlic and spicy chili spicy คือชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แต่งตามอ่าใส่ตามชอบใจนะคะ น้ำจิ้มใส่น้ำปลาร้าไปนิดเดียว นัวมากค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มนี่นัวมากเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ยอดชะอมนะคะเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ราดเดี๋ยวเนี่ยต้องราดให้ทั่วนะคะ มันจะได้ซึมลงไปในหอย นี่นะคะ เมนู เมนูตอนเที่ยงค่ะ อันนี้คือแบบอยากกินแซ่บๆ แบบรู้สึกเหมือนอาการที่แบบเหนื่อยนะ เวลาร้อนๆเหนื่อยๆแล้วได้กินอะไรแซ่บๆ รู้สึกว่าจะมีพลังนะคะ นี่ก็ชะอมดิบ เราตัดเอาแต่ยอดมัน แล้วก็แกมมะเขือ เพราะว่าเมนูนี้เมนูจะจะล้างตู้เย็นนะคะ เพราะว่าจะจะทำความสะอาดตู้เย็น เพราะว่าจะไปต่างจังหวัด ก็เลยมีอะไรก็ขนขนออกมานะคะ แล้วก็เมนูนี้ก็คือกุ้งหวานที่เหลือนะคะ อันนี้กุ้งหวานใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้เพราะว่ามันมันจะหมดแล้วก็เลยใส่เข้าไป จะหมดแล้วค่ะ ก็กินเหลือนิดหน่อย มันก็จะหมดแล้วเราก็เลย อันนี้จะหวานออกหวาน อันนี้มือเปื้อนนะไปย้อมผ้ามานะคะเนี่ยอร่อยเดี๋ยวจะลองกินสักตัวหนึ่ง เอานี่เนาะมืออาจจะมีสีหน่อยนะ เพราะว่ามันล้างไม่ออก อือหืออยากให้ลอง อยากให้ลองมากเลยพี่น้อง แล้วมันเข้ากันมากกับกับยอดมะระ เอ้ย ยอดชะอมขออนุญาตใช้มือนะคะ อือหือสุดยอด จุ่มลงไปเลยค่ะ ว่าอืมอร่อย น้ำเผ็ดมันเข้าคอ โอ้ยสำลัก สำลัก มันต้องอย่างนี้ มันต้องเอาช้อนไอ้นี่เอา ไปทำอย่างเมื่อกี้นี้สำลักพี่น้อง ดูสิคะพี่น้อง เอามากินน้ำกันเด้อ ถุงนี้ก็มีประโยชน์เอาไปใส่เปลือกหอย อยากให้ลองทำดูนะคะ เราก็จาก น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป แซ่บพี่น้องเออ เนี่ย พริก น้ำมันถงมาทางนี้เนาะ อร่อย ลองทำกันดูเด้อ จะบอกว่าอร่อยที่สุด มันนัวปลาร้า ก็เผ็ดเผ็ด กระเทียม ขออนุญาต ไปกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต จบคลิปวิดีโอแค่นี้นะคะ เพราะว่าอีฉันจะ กินไปพูดไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะสำลักเนาะ <coughs> เมื่อกี้ก็เกือบเกือบไปแล้วนะคะ นี่ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมาก ลองทำดูค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะ น้ำจิ้มนะ ปรุงรสน้ำจิ้ม อันนี้ขัดผักชี <coughs> แซ่บ นัวปลาร้าสุดๆ <coughs> ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ